สวัสดีค่ะ หยุดรับฟังคำทำนายนี้ก่อนนะคะ มาดูกันว่าพระแม่รัศมีนะคะ ต้องการเชื่อมโยงอะไรกับลูกๆทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณต้องเป็นบุตรของพระแม่ลักษมีหรือนับถือพระแม่แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ พระแม่เชื่อมโยงผ่านไพ่สามใบนี้กับลูกๆทุกคนนะคะ พระแม่มีอะไรฝากบอกลูกในปีใหม่นี้ไหมคะ ไพ่เทพศุกร์ค่ะ นับจากนี้นะคะ คนวันศุกร์เลยนะคะ คนวันศุกร์เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ เป็นเทพประจำองค์ เป็นเทพประจำดวงของคนวันศุกร์นะคะ นี่ขึ้นมาเลยนะคะ นับจากนี้ลูกๆทุกคนนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีความสำราญเบิกบานใจนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอให้ทำตัวเองมีความสุข ยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดความรักความเมตตาความปรารถนาดีจากผู้คนเข้ามาค่ะ แม่บอกว่าทำตัวเองให้มีความสุขก่อนนะลูกนะ ก่อนที่เราจะไปทำให้คนอื่นมีความสุข ตัวเราต้องมีความสุขก่อนนะคะ และฝากบอกคนวันศุกร์ทุกคนค่ะ คนวันศุกร์เทพประจำตัวของคุณคือพระแม่ลักษมีนะคะ เทพทางฮินดูคือพระแม่ลักษมีดูแลคุณค่ะ ขอให้คุณนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ใครเข้ามาก็ไปกราบไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีในปีนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จประสบความโชคดีเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ พระแม่ต้องการบอกอะไรแพทย์ทักษะนะคะ ลูกๆทุกคนเป็นคนเก่งอยู่แล้ว มีทักษะมีความรู้ความสามารถหลากหลายด้านอยู่แล้ว และลูกๆเองก็เป็นคนมีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำบอกเลยใครเข้ามาในในชุดนี้นะคะ ในในการดูคำทำนายนี้คือคุณนะคะ เป็นคนค่อนข้างบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดถึงขั้นแบบทำอะไรนี่จะแบบพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเลย พระแม่บอกแบบนี้เลยนะคะ ลูกจ๋าจะขอพรต้องขอให้มีสตินะจ๊ะ ไม่ใช่ขอไปแล้วลืมนะ แล้วไปติดค้างสินบน ติดค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วทำไม่ได้ อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองให้ดี โดยเฉพาะปีนี้ต้องมีสัจจะทำอะไรให้คิดก่อน จะขอพรอะไรจะบนอะไร จะทำสิ่งใดให้คิดให้ดีก่อน ถ้าทำถ้าพูดแล้วและทำได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราจะได้ไม่ต้องไปติดค้างสินบน ไม่ติดไม่ติดไม่ติดการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะ แต่ถ้าใคร ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ตัวเรา ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในปีนี้ ไม่ว่าเอาความรู้ความสามารถ เอาความเก่ง เอาความถนัด เอาความพิเศษในตัวของเราออกมาใช้ และเราจะทั้งเฮงทั้งปังทั้งรวยแน่นอนนะคะ พ่อแม่ฝากบอกแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะสรุปเลยค่ะพ่อแม่ พ่อแม่ต้องการบอกอะไรลูกๆคะ ไพ่เทพพระอาทิตย์ค่ะ นับจากนี้ชีวิตของลูกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ธุรกิจใหม่ การงานใหม่ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย ให้ลูกใช้ชีวิตวันต่อวัน เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ยังทำหน้าที่ทุกๆวัน ก็เหมือนเรา ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ความโชคดี จงบังเกิดกับทุกท่านค่ะ